แหล่งช้อปปิ้งประตูน้ำแพลตตินั่ม วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลย
ทำได้ค่ะ
เดินต่อค่ะเดินต่อเดินไปยาวๆไปเลย วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเดินไปประตูน้ำกันค่ะสกายวอล์กเดินสบายด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นสวนป่า บรรยากาศดีมาก ทางเชื่อมเดินไปแพลตตินั่มจากเซ็นทรัลเวิลด์ เดินตามทางไปเรื่อยๆค่ะ เรือด่วนเรือด่วนจากประตูน้ำไปท่าเรือศรีบุญเรืองเดอะมอลล์บางกะปิบรรยากาศก่อนถึงประตูน้ำแพลตตินั่ม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ประตูน้ำแพลตตินั่ม ไปดูนักท่องเที่ยวกัน ว่าวันนี้มีนักท่องเที่ยวมาซื้อสินค้ามาช้อปปิ้งที่สถานที่แห่งนี้มากน้อยแค่ไหน เดินตรงไปค่ะเดินตามทางไปเรื่อยๆทางเชื่อมระหว่างตึก บริเวณตรงนี้ก็ เป็นจุดแลกเงินซุปเปอร์ริชเขียวซุปเปอร์ริชเขียวนักท่องเที่ยวจะเยอะมากๆบริเวณนี้ เมื่อแลกตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าไปช้อปปิ้งด้านในกันเลยจ้า ร้านตรงนี้ก็ขายกระเป๋า ขายกระเป๋าสะพายชุดผู้หญิงชุดผู้หญิง กางเกงขายาวเสื้อแขนกุด โซนนี้นักท่องเที่ยวชาวอาหรับชอบมากๆเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายบริเวณนี้จะมีเสื้อผ้าเกี่ยวกับเสื้อผ้าผู้หญิง เสื้อผ้าชุดยาวๆชุดอาหรับ อาหรับ โซนนี้จะขายดีมากๆเลยเสื้อเชิ้ตแขนยาวตัวละ250 290 200มีหลายราคาสีหวานๆทั้งนั้นเลย ส่วนร้านนี้ก็150 150 100บริเวณตรงนี้ก็เป็นเสื้อยืด เสื้อยืดแขนสั้นแขนยาวแขนสามส่วนตัวละ300 250ตัวละ200หลากหลายรองเท้าตรงนี้ก็สวยมากๆคู่ละ599 รองเท้าราตรีรองเท้าแตะรองเท้าใส่เดินเล่น มีหลากหลายหลากหลาย ส่วนบริเวณตรงนี้ก็เสื้อผ้า H&M ขึ้นไปข้างบนอีกชั้นหนึ่ง นี่นักท่องเที่ยวเยอะมากๆวันนี้ทุกชั้น ขอบคุณค่ะที่กดติดตาม ส่วนบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวเช่นกัน แล้วก็เสื้อยืดตัวละ200เสื้อยืดเอวลอย เสื้อแขนยาวกางเกงขายาววัยรุ่นวัยรุ่น มีหลายราคา มีหลายราคา เดินต่อไปค่ะ เดินตามทางไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เป็นเสื้อกล้าม มีนักท่องเที่ยวชาวอาหรับเยอะมากๆ ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับต่างหู โซนนี้ก็เสื้อยืด เสื้อเชิ้ตตัวละ200สีขาว ลายขวาง กางเกงยีน200เช่นกัน ต่างหูค่ะ ต่างหู เครื่องประดับต่างๆ59 บาท 2 คู่ร้อย 2 คู่ร้อย ร้านนี้ก็เสื้อผ้าสวยทั้งนั้นเลย สีหวานๆ เสื้อสูท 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 ใส่ทำงาน เดินต่อค่ะ เดินต่อ มีหลายซอยให้เลือกให้ช้อปปิ้ง เดินออกไปข้างนอกแป๊บนึงนะคะ ไปชมวิวข้างนอกกันก่อน นี่ชมวิวชมบรรยากาศด้านนอกกันจ้า ทางเชื่อมทางเชื่อมสะพานลอยเดินข้ามไปฝั่งกรุงทองพลาซ่าและใบหยก ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมและกดติดตาม เจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า